ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกมปังปังเว้ยเฮ้ย วันนี้อยู่ที่สล็อตเหมือนเดิม เข้ามาแล้ว ชื่อเกมอ่านไม่ออกนะเว้ย เป็นอาเจ๊กอาจีนอาจุ้ยเฮียอะไรกันนี่แหละ ทุกสัญลักษณ์จ่ายเงินเฮียชนะมากกว่า หนึ่งพันห้าสิบ เดิมพัน เอาไปดีว่า กูพกทุนมา หนึ่งพัน บาท ตารางการจ่ายมันอยู่อย่างนี้แต่กูขี้เกียจอ่าน กูใจร้อนกูหมุนเลย เบ็ดที่เท่าไหร่ดี ทุนพันหนึ่ง เบ็ดที่ห้าสิบสี่ ไป อยากเสียตังค์อ่ะ อยากเสียตังค์อ่ะ อ่า ตบมือคูณสอง คืออะไร สามสิบหก ใครอยากรวย add มาเลยที่ แอทแปดแปด YouTube นะพวกมึง add ก่อนรวยก่อนเกมเยอะแยะมีมากมาย มัวแต่รอทำไมโปรโมชั่นอีกเพียบ add มาเลย ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะมึง bet ตั้งห้าสิบสี่บาท ได้มาสิบบาทยี่สิบสามสิบ ขาดทุนไหมล่ะมึง แต่ไม่เป็นไร มันมี step มันอยู่ เดี๋ยวมันก็เข้า มึงเชื่อกูดิ ชนะมากกว่าพันหนึ่งห้าสิบคูณเดิมพันเหี้ยอะไรวะ โชคดีโชคดี ไม่เหมือนมึงพูดเลยวะไอ้สัตว์ หมุนอย่างช้าๆเนิบๆไปเรื่อยๆ แต่กูใจร้อนแล้วเนี่ย เมื่อไหร่จะมา ใจเย็นนะพวกมึง มันก็ต้องอย่างนี้แหละ หมุนไปเรื่อยๆ ถ้ามันเข้าเดี๋ยวมันก็เข้า มึงคอยดูดิ เอ้า ไอ้สัตว์ มา อาเจ๊กมาสามตัวคูณสองคูณสองร้อยแปดสิบ เหี้ยอะไรวะเนี่ย พวกมึงอย่าลืมนะ แอดแปดแปด YouTube แอดมาเลย แอดก่อนรวยก่อน ใจเย็นใจเย็นไม่ใจร้อนแล้ว ไอสัตว์แม่งเงียบจัดเลย เอ้ยสองร้อยยี่สิบแปดสองร้อยแปดสิบแปดเว้ย มันมีตัวคูณเข้ามาช่วย ไออาเจ๊กมาตบมือไงก็เลยได้ คูณ ก็เลยได้เยอะเว้ยเฮ้ย ไม่มีอะไรเกิดขึ้นไอสัตว์ อย่าตกใจ แต่พวกมึงอย่าลืมนะ แอดมาเลยที่ แอดแปดแปด YouTube แอดมาก่อนรวยก่อนอ่ะ เฮ้ยคูณเท่าคูณสองได้เท่าไหร่วะ เจ็ดเค เป็นไงล่ะ วิ่งไปไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยไม่ต้องเข้าโบนัสเลย เป็นไง วิ่งไป โอ้ยสัตว์วิ่งไม่หยุดเลย สองพัน up แล้วไอ้เหี้ย อะไรวะเนี่ย พวกมึงอย่าลืมนะ แอดแปดแปด YouTube แอดมาก่อนรวยก่อนเลย เกมเยอะแยะโปรโมชั่นมีมากมายไอสัตว์ สามพัน กว่าแล้วไอ้เหี้ย ไอสัตว์เอ้ย แม่งเอ้ย เงียบๆอย่างนี้แม่งอันตรายชิบหาย สี่พัน up แล้วไอสัตว์ สี่พันสองร้อยหกสิบ ไอ้เหี้ย ไอสัตว์ฝากเกมนี้ไว้ด้วยแม่งน่าเล่นไอสัตว์เงียบๆแต่อันตราย ฝากไว้ด้วย ใครอยากรวยแอดมาเลยที่ แอดแปดแปด YouTube นะพวกมึงแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ให้กูด้วยเยสเค